อันนี้ร้านรวงในญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ไม่รู้เขาต่อคิวซื้ออะไรกัน แสดงว่าของ ตึกอะไรสูงท่านมี่เนี่ย
โรงแรม
โรงแรมเหรอ
เฮลฟูจิยะ
Hotel โฮจิยะ ดอกอะไรสวยจังเลยออกสีส้มๆนะคะ สวย
มีที่นั่งไหมอ่ะ ขอนั่ง
งั้นเดี๋ยวมาดูดอกไม้ นี่ไงคะ ดอก ดอกอันนี้ก็สวยนะคะ สีเหลือง ญี่ปุ่นเป็นประเทศหนาวทำให้มีดอกไม้สวยๆเยอะเลยค่ะ ว้าว สวยมากเลย อันนี้เป็นดอกไม้สดๆนะคะ ไม่ใช่ดอกพลาสติกนะ
สรุปของปลอม
สวยเลย ดู ชื่อ เราไปถ่ายตรงฟุตบาทกันเหมือนดอกเฟื่องฟ้าบ้านเรานะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันครูพัดศรีก็ไม่รู้ว่าดอกอะไร มาถ่ายกันใกล้ๆนะคะ ดอกอะไรเนาะ สวยจังเลยนะคะ นี่จะออกเป็นสีชมพูออกบานเย็น แต่ตรงนี้จะเป็นชมพูอ่อนนะคะ สวย เออ นี่ค่ะ